มื้อนี้เรามาอ่า ออกบูธเนาะครับมื้อนี้มาเที่ยวชมอ่าบรรยากาศในงานก็สิเริ่มอีกประมาณ มื้ออื่นหรือว่าตั้งแต่มื้อแลงนี่ไปเนาะครับมื้อนี้เรามาอยู่อ่าบูธ ปลาเผา มื้อนี้เรามาอยู่อ่า บูธปลาเผาหรือว่าร้านปลาเผานะครับปลาเผานี่ก็มีอ่าเป็นอันนี้เป็นปลานิลแม่นบ่ครับนี่
แม่นครับผม
โอ้ปลานิลอันนี้ปลาคอเนาะครับ
ปลานิลปลาโคใหญ่ครับ
อ่าเป็นปลาที่ คัดเลือกอ่าสายพันธุ์มาอย่างดีนะครับ มีอ่า อ่าเนื้อมี มันนะครับปลานี่ก็ย่างโดยไฟที่ แบบว่าบ่ค่อยบ่แรงนะครับ ไฟกลางตลอดเฮ็ดให้อ่าเนื้อปลานี่นุ่มแล้วก็แซ่บนะครับ มีอ่าเป็นอ่าหัวสิงไคบ่ครับนี่
แม่นครับ
อ่าสำหรับอ่าดับคาวนะครับ เฮ็ดให้ปลานี่หอม อ่าราคาปลานี่ มีราคาจั่งใดนะครับนี่พ่อค้า
ปลานิล อ่า ร้อยหกสิบครับผม
อ๋อปลานิลตัวละร้อยหกสิบเนาะครับ
ปลาข่อตัวละร้อยแปดสิบครับ
อ่าปลาคอตัวละร้อยแปดสิบเป็นอ่าปลาคอใหญ่นะครับนี่
ครับผม
ปลาคอช่วงนี้ก็อ่ามันเนาะครับเนื้อดี
ปลานาแม่นครับ ปลานาแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าเป็นเป็นเป็นปลานานะครับบ่แม่นปลาเลี้ยงนี่
อ่า
อ่าผู้ใดอ่า ผ่านมานะครับ นี่ครับบริเวณ
รถไกลผ่านมา
อ่านะครับ เดี๋ยว อ่าผ่านมานะครับ นี่คืออ่าบรรยากาศในงานนะครับ มาอ่าอุดหนุนได้นะครับนี่ครับนี่อยู่
ครับ
ด้านหน้าครับนี่ งานก็ เริ่มตั้งแต่มื้อแลงกันบ่ครับนี่
แม่นครับ มื้อแลงมีแห่ดาวครับผมมื้อแลงมีแห่ดาวแห่ดาว
อ๋อมื้อแลงมีอ่า แห่ดาวเนาะครับ
อ่า
บ้านมีหมอลำมื้อใดครับผม
วันที่ยี่สิบห้าครับ
โอ้วันที่ยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้ามีอ่าหมอลำคณะอิหยังครับนี่
นิดคณะหยังหมอลำน่ะ
<laughs> โอ้
คือบ่รู้บาด
อืมยังยังยังบ่ระบุอ่าชื่อวงหรือว่าคณะนะครับ แต่ว่า confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามีแน่นอนครับหมอลำ
จ้างแสนหนึ่ง
อืม อ่าจ้างมาเป็นแสนนะครับ แสดงว่า
อ่า จ้างมาเป็นแสน
หมอลำนี่ก็ต้องดีเติบนี่คืออ่า
คณะใหญ่เติบครับผม
พ่อค้าแม่ขายกำลังมา เลือกทำเลอ่าตั้งห้านจับจองพื้นที่ที่เป็นอ่าเหมาะๆนะครับนี่ ส่วนอ่า บูธนี่ก็อยู่อ่าหน้าๆนะครับ ผู้ใด มาเที่ยวงานมาเที่ยวชมก็
หน้าป้ายโรงเรียนเออหน้าป้ายโรงเรียนสมิงว่าซั้น
อ่า หน้าโรงเรียนเลยนะครับนี่ แวะมาอ่าอุดหนุนอ่าปลาเผาได้นะครับนี่ ส่วนของที่ ในสูตรปลานะครับก็สิมีอ่าในส่วนของผักนะครับผัก อ่ามีผัก มีอ่าเขาเรียกข้าวปุ้นอยู่นะครับ มีข้าวปุ้นอ่ามี น้ำจิ้มนะครับ นี่คือเป็นสูตรของอ่า ปลาเผา ในส่วนของอ่าบูธของผมนะครับบูธของผมนี่ก็ ทาน้ำแข็งอยู่นะครับทาน้ำแข็งอยู่ บูธของผมนี่เป็นอ่า ขาย ผลไม้นะครับ ขายผลไม้อยู่หน้าโรงเรียนนะครับ ผู้ใดผ่านมาก็ มา สนับสนุนอุดหนุนได้นะครับ ตอนนี้ก็ยัง แค่เตรียมอยู่ครับบ่ได้เอาของเอาหยังลงนะครับนี่ นี่เป็นบรรยากาศเนาะครับช่วงแลงนี่ก็ พ่อค้าแม่ขายหลายของหลายก็ อย่าลืมมาเที่ยวอ่ามาชมนะครับ ตอนเย็นๆ อันนี้เป็นอ่าชุดอ่าปลาเผาแล้วครับ ตัวแบบใหญ่เลยครับนี่ มีผักแล้วก็มีอ่าน้ำจิ้ม มีเส้นให้เนาะครับ เป็นชุดที่อ่า ครบถ้วนคุ้มเนาะครับแซ่บนะครับ ซื้อไปกินก็ได้ซื้อไปเป็นของฝากให้ลูกให้หลานอยู่บ้านก็ดีนะครับ อย่าลืมนะครับผมมาอุดหนุนกันเนาะครับนี่ อ่าก็สิขอจบไปเท่านี้เนาะครับ